ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินเอาไว้นะครับวันนี้ครับก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะครับรถเฉียวชนกันอีกแล้วนะครับวันนี้ครับข้อเท็จจริงในคดีนี้เป็นแบบนี้นะครับในวันเกิดเหตุเนี่ยนะครับก็อยู่ในบนถนนเนี่ยนะครับแล้วก็ตอนที่ผ่านทางร่วมทางแยกนะครับรถยนต์คันดังกล่าวเนี่ยขับรถเนี่ยมาค่อนข้างเร็วนะครับพอถึงทางร่วมทางแยกเนี่ยนะครับรถยนต์เนี่ยก็ไม่ได้ลดความเร็วนะครับเป็นเหตุนะครับให้ไปเฉียวชนเนี่ยกับรถจักรยานยนต์นะครับรถจักรยานยนต์เนี่ยนะครับเขาเนี่ยก็ขับรถเนี่ยในลักษณะที่ผ่านทางร่วมทางแยกนะครับโดยที่ไม่ได้ใช้ความระมัดระวังนะครับก็เป็นเหตุให้รถทั้งสองคันเนี่ยนะครับเฉียวชนกันอุบัติเหตุครั้งนี้นะครับรถยนต์นะครับเขาก็มาต่อสู้เลยนะครับว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้เป็นฝ่ายประมาทส่วนรถจักรยานยนต์นะครับเขาก็มาต่อสู้เลยนะครับจุดที่ชนเนี่ยนะครับก็ล้ำเข้ามาอยู่ในช่องเดินรถเนี่ยนะครับของรถจักรยานยนต์เนี่ยประมาณเมตรกว่าๆเลยนะครับที่เนี่ยครับพอเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นมาในลักษณะแบบนี้นะครับพนักงานสอบสวนนะครับท่านเนี่ยก็ได้ดูสถานที่เกิดเหตุนะครับก็ได้ทำบันทึกแล้วก็ทำแผนที่ทำรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็พนักงานสอบสวนเนี่ยท่านเนี่ยก็ได้ยื่นฟ้องคดีนี้ต่อศาลนะครับก็ฟ้องคนขับรถยนต์นะครับในข้อหาเนี่ยนะครับประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเนี่ยนะครับถึงแก่ความตายคดีเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าศาลนะครับท่านเนี่ยจะตัดสินนะครับแล้วให้ความเป็นธรรมเนี่ยกับคดีนี้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยอย่างไรนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยนะครับที่เราเนี่ยจะเข้ามาดูหลักกฎหมายแล้วก็เราจะมาดูข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็มาดูคำพิพากษาศาลในฎีกาในคดีนี้นะครับทางทนายอ้อเนี่ยก็อยากขออนุญาตนำเรียนนะครับให้ท่านเนี่ยเข้ามาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับคดีนี้ครับศาลนะครับท่านเนี่ยหยิบยกนะครับประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตรา2นะครับวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าในประมวลกฎหมายนี้อนุ4นะครับผู้เสียหายเนี่ยหมายถึงบุคคลผู้ได้รับความเสียหายเนื่องจากการกระทำความผิดฐานใดฐานหนึ่งรวมทั้งบุคคลอื่นที่มีอำนาจจัดการแทนได้ดังบัญญัติไว้ในมาตรา4 5 และ6นะครับมาตรา3เนี่ยวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับบุคคลดังระบุในมาตรา4 5 และ6เนี่ยนะครับมีอำนาจจัดการต่อไปนี้แทนผู้เสียหายตามเงื่อนไขที่บัญญัติไว้ ในมาตรานั้นๆอนุ2นะครับเป็นโจทก์ฟ้องคดีอาญาหรือเข้าร่วมเป็นโจทก์กับพนักงานอัยการมาตรา5อนุ2เนี่ยวางหลักเอาไว้แบบนี้เลยนะครับมาตรา5นะครับบุคคลเหล่านี้จัดการแทนผู้เสียหายได้อนุ2นะครับผู้บุพการีผู้สืบสันดานสามีหรือภริยาเฉพาะแต่ความผิดอาญาซึ่งผู้เสียหายถูกทำร้ายถึงตายหรือบาดเจ็บจนไม่สามารถจัดการเองได้นะครับคดีนี้ครับศาลนะครับท่านเนี่ยยังหยิบยกนะครับประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 เนี่ยเข้ามาปรับในคดีนี้ด้วยนะครับมาตรา 291 วางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับผู้ใดกระทำโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายต้องระวางโทษจำคุกนะครับไม่เกิน10 ปีและปรับนะครับไม่เกิน 200,000 บาทคดีนี้ครับศาลนะครับท่านเนี่ยยังหยิบยกพระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 เนี่ยเข้ามาปรับด้วยนะครับมาตรา 43 เนี่ยวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าห้ามมิให้ผู้ขับขี่ขับรถไฮไลท์อยู่ในอนุ4นะครับโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียวอันอาจเกิดอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์สินนะครับมาตรา 71 เนี่ยวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับภายใต้บังคับมาตรา 21 และมาตรา 26 เมื่อผู้ขับขี่ขับรถมาถึงทางร่วมทางแยกให้ผู้ขับขี่ปฏิบัติดังนี้นะครับอนุ1นะครับถ้ามีรถอื่นอยู่ในทางร่วมทางแยกผู้ขับขี่ต้องให้รถในทางร่วมทางแยกนั้นผ่านไปก่อนนะครับอนุ2นะครับถ้ามาถึงทางร่วมทางแยกพร้อมกันและไม่มีรถอยู่ในทางร่วมทางแยกผู้ขับขี่นะครับต้องให้รถที่อยู่ในทางด้านซ้ายมือของตนผ่านไปก่อนนะครับเว้นแต่ในทางร่วมทางแยกใดเนี่ยมีทางเดินรถทางเอกตัดผ่านทางเดินรถทางโทนะครับให้ผู้ขับขี่ขับรถในทางเอกเนี่ยมีสิทธิ์ขับผ่านไปก่อนนะครับอนุ3นะครับถ้าสัญญาณจราจรไฟสีเขียวปรากฏข้างหน้านะครับแต่ในทางร่วมทางแยกมีรถอื่นหยุดขวางอยู่นะครับจนไม่สามารถผ่านพ้นทางร่วมทางแยกไปได้เนี่ยผู้ขับขี่นะครับจะต้องหยุดรถที่หลังเส้นให้หยุดรถจนกว่าจะสามารถเคลื่อนรถผ่านพ้นทางร่วมทางแยกไปได้มาตรา 72นะครับวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับทางเดินรถทางเอกได้แก่ทางเดินรถดังต่อไปนี้นะครับอนุ1นะครับทางเดินรถที่ได้ติดตั้งเครื่องหมายจราจรแสดงว่าเป็นทางรถทางเอกนะครับอนุ2นะครับทางเดินรถที่มีป้ายหยุดหรือป้ายที่มีคำว่าให้ติดตั้งไว้นะครับหรือทางเดินรถที่มีคำว่าหยุดหรือเส้นหยุดนะครับซึ่งเป็นเส้นขาวทึบหรือเส้นให้ทางซึ่งเป็นเส้นขาวปะบนผิวทางนะครับให้ทางเดินรถที่ขวางข้างหน้าเป็นทางเดินรถทางเอกนะครับอนุ3นะครับในกรณีที่ไม่มีเครื่องหมายการจราจรตามอนุ1นะครับหรือไม่มีป้ายหรือเส้นหรือข้อความบนผิวทางตามอนุ2นะครับให้ทางเดินรถที่มีช่องเดินรถมากกว่าเป็นทางเดินรถทางเอกนะครับอนุ4นะครับถนนที่ตัดหรือบรรจบกับ ตอกหรือซอยนะครับให้ทางเดินรถที่เป็นถนนเนี่ยเป็นทางเดินรถทางเอกนะครับทางเดินรถอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่ทางเดินรถทางเอกตามวรรคหนึ่งให้เป็นทางเดินรถทางโทนะครับคดีเนี่ยครับศาลนะครับท่านเนี่ยยังหยิบยกมาตรา 157 ของพระราชบัญญัติจราจรทางบกเนี่ยเข้ามาปรับใช้ด้วยนะครับคดีเนี่ยครับเมื่อผู้ตายนะครับก็เป็นผู้ขับรถโดยประมาทผู้ตายนะครับจึงไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยนะครับคดีเนี่ยครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยตัดสินเอาไว้นะครับเมื่อปีพ.ศ. 2554 นะครับคดีนี้ข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายเป็นแบบนี้นะครับเมื่อพิจารณาคำเบิกความพยานโจทก์ประกอบกับรอยห้ามล้อยาวถึง 20.3 เมตรเนี่ยนะครับและความเสียหายของรถยนต์ที่จำเลยขับขี่นะครับได้รับความเสียหายเนี่ยตรงบริเวณกันชนด้านขวามือนะครับของผู้ขับเนี่ยยุบไปค่อนข้างมากนะครับแล้วเนี่ยเชื่อว่าจำเลยนะครับขับรถเนี่ยด้วยความเร็วสูงเกินสมควรนะครับซึ่งการขับรถเนี่ยด้วยความเร็วสูงเนี่ยมาถึงทางร่วมทางแยกเนี่ยก็ไม่ได้ลดความเร็วหรือชะลอความเร็วของรถเนี่ยให้ช้าลงนะครับเป็นการขับรถโดยประมาทอย่างหนึ่งแต่เหตุที่จำเลยห้ามล้อเนี่ยนะครับไม่น่าจะเกิดจากการที่จำเลยเนี่ยหักหลบหลุมตรงบริเวณปากทางแยกเป็นสำคัญนะครับเพราะตามภาพถ่ายเอกสารหมายจ5เนี่ยครับสำนวนหลังเนี่ยเห็นได้ชัดว่าหลุมดังกล่าวนะครับล้ำเข้ามาในผิวจราจรช่องเดินรถของจำเลยเนี่ยขับเนี่ยเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับไม่มีความจำเป็นเนี่ยที่จะต้องหลบหลุมเนี่ยนะครับถึงขนาดล้ำเข้าไปในช่องเดินรถสวนเนี่ยนะครับเชื่อว่าเหตุที่จำเลยเนี่ยขับล้ำเข้าไปในช่องเดินรถสวนเนี่ยเพราะหักหลบรถจักรยานยนต์ที่ผู้ตายเนี่ยนะครับขับตัดหน้าจุดชนนะครับอยู่ตรงกับปากทางทางแยกพอดีนะครับชนถูกรถจักรยานยนต์ที่ผู้ตายขับตรงฝาครอบแบตเตอรี่ขวามือผู้ตายนะครับน่าเชื่อว่าผู้ตายเนี่ยยังไม่ได้ตั้งลำรถจักรยานยนต์ในช่องเดินรถที่ตนเนี่ยนะครับจะเข้าไปทั้งตามคำเบิกความของอเนี่ยนะครับก็ได้ความว่าเมื่ออและผู้ตายนะครับขับรถเนี่ยมาถึงปากทางแยกนะครับอเนี่ยเห็นรถยนต์ที่จำเลยขับเนี่ยแล่นมาอยู่ห่างจากรถที่อขับเนี่ย 30-40 เมตรนะครับอเนี่ยจึงหยุดตรงปากทางแยกนะครับไม่ได้ขับรถออกไปในถนนที่เกิดเหตุแต่ผู้ตายนะครับขับออกไปเนี่ยจึงถูกรถยนต์ที่จำเลยขับเนี่ยมาชนเห็นได้ว่าถ้าผู้ตายเนี่ยระมัดระวังโดยยังไม่ขับรถออกไปเหมือนอนะครับก็จะไม่ถูกจำเลยเนี่ยขับรถยนต์ชนนะครับยิ่งกว่านั้นนะครับตามคำเบิกความของอจและทเนี่ยนะครับพยานโจทก์ทั้งสองเนี่ยที่เบิกความว่าผู้ตายเนี่ยขับรถในลักษณะพุ่งออกไปนะครับอันเป็นลักษณะของการขับรถออกไปอย่างรวดเร็วนะครับเมื่อจำเลยเนี่ยเห็นจึงห้ามล้อตั้งแต่อยู่ห่างนะครับ 20-30 เมตรพฤติการเช่นนี้นะครับแม้จุดชนเนี่ยอยู่ห่างจากเส้นแบ่งช่องเดินรถเนี่ยนะครับประมาณ 1.4 เมตรเนี่ยนะครับดังที่โจทก์ทั้งสองฎีกาเนี่ยก็ไม่เป็นข้อบ่งชี้ว่าผู้ตายนะครับมิได้ประมาทที่ศาลล่างทั้งสองนะครับเห็นว่าทั้งผู้ตายและจำเลยนะครับต่างขับรถโดยประมาทศาลฎีกานะครับเห็นพ้องด้วยเมื่อผู้ตายนะครับก็เป็นผู้ขับรถโดยประมาทเนี่ยผู้ตายเนี่ยนะครับจึงไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยโจทก์ที่2เนี่ยนะครับซึ่งเป็นบิดาของผู้ตายเนี่ยนะครับย่อมไม่มีอำนาจจัดการแทนผู้ตายและไม่มีอำนาจฟ้องรวมทั้งไม่มีอำนาจฟ้องอุทธรณ์ฎีกาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตรา2อนุ4มาตรา5อนุ2และมาตรา3อนุ2นะครับเมื่อไม่มีอำนาจฟ้องฎีกาเนี่ยก็ไม่อาจจะขอให้ไม่รอการลงโทษดังที่ฎีกาขึ้นมาด้วยนะครับคดีทั้งสองสำนวนนี้นะครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านเนี่ยสั่งให้รวมพิจารณาเนี่ยเป็นคดีเดียวกันนะครับโดยให้เรียกโจทก์สำนวนแรกว่าโจทก์ที่1เรียกโจทก์สำนวนที่หลังเนี่ยว่าโจทก์ที่2นะครับและเรียกจำเลยทั้งสองสำนวนเนี่ยว่าจำเลยนะครับสำนวนแรกเนี่ยโจทก์ที่1เนี่ยนะครับก็คือพนักงานอัยการนะครับท่านเนี่ยยื่นฟ้องจำเลยในคดีนี้นะครับขอให้ลงโทษจำเลยนะครับตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา 291 พระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 มาตรา 43 อนุ 4 มาตรา 71 72 มาตรา 157 นะครับสำนวนหลังเนี่ยนะครับคือโจทก์ที่2เนี่ยฟ้องเนี่ยขอให้ลงโทษจำเลยนะครับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 นะครับศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยสำนวนหลังว่าเห็นว่าคดีมีมูลนะครับให้ประทับฟ้องนะครับจำเลยเนี่ยให้การปฏิเสธทั้งสองสำนวนเลยนะครับคดีเนี่ยครับจากการสืบพยานกันแล้วนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับท่านเนี่ยพิพากษาว่าจำเลยนะครับมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะครับมาตรา 291 พระราชบัญญัติจราจรทางบกนะครับพ.ศ. 2522 มาตรา 43 อนุ 4 มาตรา 157 การกระทำของจำเลยเนี่ยเป็นกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบทนะครับให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 291 ซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 90 จำคุกนะครับ 1 ปีให้ยกฟ้องโจทก์ที่2นะครับโจทก์ที่2และจำเลยนะครับไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับโจทก์ที่2เนี่ยและจำเลยเนี่ยอุทธรณ์ขึ้นมาสู่ศาลอุทธรณ์นะครับคดีนี้ครับศาลอุทธรณ์ภาคหนึ่งเนี่ยพิพากษาแก้เป็นว่าให้ปรับจำเลยนะครับ 10,000 บาทอีกสถานหนึ่งโทษจำคุกนะครับให้รอการลงโทษมีกำหนด2ปีให้คุมประพฤติจำเลยโดยให้จำเลยนะครับไปรายงานตัวต่อพนักงานคุมประพฤติทุก3เดือนนะครับต่อครั้ง มีกำหนดนะครับ1ปีตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 56 หากจำเลยเนี่ยไม่ชำระค่าปรับให้บังคับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 29 30 นะครับนอกจากที่แก้เนี่ยให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับโจทก์ที่2นะครับและก็จำเลยเนี่ยขออนุญาตนะครับฎีกาขึ้นมานะครับในปัญหาข้อเท็จจริงนะครับคดีเนี่ยครับโดยผู้พิพากษาซึ่งพิจารณาและลงชื่อในคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับอนุญาตให้โจทก์ที่2และจำเลยนะครับฎีกาในปัญหาข้อเท็จจริงขึ้นมาได้คดีเนี่ยครับขึ้นมาเนี่ยสู่ศาลฎีกานะครับศาลฎีกานะครับท่านเนี่ยวินิจฉัยว่าแบบนี้นะครับว่ามีปัญหาวินิจฉัยตามฎีกาของโจทก์ที่2ว่าโจทก์ที่2นะครับมีอำนาจฟ้องหรือไม่ซึ่งต้องพิจารณาว่าผู้ตายนะครับขับรถโดยประมาทหรือไม่นะครับและมีปัญหาวินิจฉัยตามฎีกาของจำเลยว่าจำเลยนะครับขับรถโดยประมาทหรือไม่โจทก์ที่2นะครับฎีกาว่าเหตุที่จำเลยนะครับขับรถมาชนเนี่ยเพราะจำเลยเนี่ยขับมาด้วยความเร็วสูงนะครับแล้วหักหลบหลุมที่ปากทางแยกดังกล่าวชนขณะที่ผู้ตายนะครับขับเข้าช่องเดินรถที่ผู้ตายเนี่ยจะขับไปทางอำเภอบ้านมีนะครับแล้วโดยเห็นได้จากจุดที่ชนเนี่ยนะครับอยู่ในช่องเดินรถของผู้ตายขับอยู่ห่างจากเส้นแบ่งช่องเดินรถนะครับประมาณ 1.40 เมตรเนี่ยนะครับไม่ใช่จำเลยเนี่ยหักหลบรถที่ผู้ตายขับตัดหน้าแต่อย่างใดคดีเนี่ยครับส่วนจำเลยนะครับฎีกาว่าเหตุที่เกิดชนกันเนี่ยเพราะจำเลยเนี่ยหักหลบรถที่ผู้ตายขับเนี่ยตัดหน้าอย่างกระทันหันเนี่ยนะครับศาลฎีกานะครับเห็นว่าข้อที่โจทก์ที่1เนี่ยฟ้องว่าจำเลยนะครับขับรถเนี่ยมาด้วยความประมาทโดยขับรถเนี่ยด้วยความเร็วสูงนะครับพยานโจทก์เนี่ยมีทั้งนายเจริญนะครับนายถวันนายสมจิตนายสำราญนะครับเบิกความว่าจำเลยนะครับขับรถเนี่ยด้วยความเร็วเนี่ยประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับส่วนนายอุดมนะครับพยานโจทก์ทั้งสองเนี่ยอีกปากหนึ่งเนี่ยเบิกความว่าจำเลยนะครับขับรถด้วยความเร็วเนี่ยประมาณ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับจำเลยนะครับนำสืบว่าจำเลยเนี่ยขับรถด้วยความเร็วเนี่ย70กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อศาลฎีกานะครับพิจารณาจากคำเบิกความดังกล่าวนะครับประกอบกับรอยห้ามล้อเนี่ยยาวถึง 20.30 เมตรนะครับและความเสียหายของรถยนต์ที่จำเลยขับเนี่ยซึ่งได้รับความเสียหายเนี่ยตรงบริเวณกันชนเนี่ยนะครับด้านขวามือเนี่ยของผู้ขับนะครับยุบไปค่อนข้างมากเชื่อว่าจำเลยนะครับขับรถเนี่ยด้วยความเร็วสูงเนี่ยเกินสมควรนะครับดังที่ศาลล่างทั้งสองเนี่ยวินิจฉัยต้องกันมานะครับซึ่งการขับรถเนี่ยด้วยความเร็วสูงเนี่ยมาถึงทางร่วมทางแยกเนี่ยก็ไม่ได้ลดหรือชะลอความเร็วของรถเนี่ยให้ช้าลงนะครับเป็นการขับรถเนี่ยโดยประมาทอย่างหนึ่งนะครับแต่เหตุที่จำเลยห้ามล้อเนี่ยไม่น่าจะเกิดจากการที่จำเลยเนี่ยหักหลบหลุมตรงบริเวณปากทางแยกเป็นสำคัญนะครับเพราะตามภาพถ่ายเอกสารหมายจ5สำนวนหลังนะครับเห็นได้ชัดว่าหลุมดังกล่าวเนี่ยล้ำมาใน ผิวช่องจราจรช่องเดินรถที่จำเลยขับเนี่ยเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับไม่มีความจำเป็นเนี่ยที่จะต้องหลบหลุมเนี่ยถึงขนาดล้ำเข้าไปในช่องเดินรถสวนเนี่ยนะครับเชื่อว่าเหตุที่จำเลยขับรถล้ำเข้าไปในช่องเดินรถสวนเนี่ยเพราะหักหลบรถจักรยานยนต์ที่ผู้ตายขับตัดหน้าจุดชนนะครับอยู่ตรงกับตรงปากทางทางแยกนะครับชนถูกรถจักรยานยนต์ที่ผู้ตายขับเนี่ยตรงฝาครอบแบตเตอรี่ขวามือผู้ตายนะครับน่าเชื่อว่าผู้ตายเนี่ยยังไม่ได้ตั้งลำรถจักรยานยนต์ในช่องเดินรถที่ตนเนี่ยจะขับไปนะครับทั้งตามคำเบิกความของนายอุดมเนี่ยได้ความว่าเมื่อนายอุดมนะครับและผู้ตายเนี่ยขับรถมาถึงปากทางแยกนะครับนายอุดมนะครับเห็นรถยนต์ที่จำเลยขับเนี่ยแล่นมาอยู่ห่างจากรถที่นายอุดมขับเนี่ยประมาณ 30-40 เมตรนะครับนายอุดมเนี่ยจึงหยุดรถตรงปากทางแยกนะครับไม่ขับรถออกไปในถนนที่เกิดเหตุแต่ผู้ตายนะครับขับออกไปจึงถูกรถยนต์ที่จำเลยขับเนี่ยมาเนี่ยชนเห็นได้ว่าถ้าผู้ตายนะครับระมัดระวังโดยไม่ขับออกไปเนี่ยเหมือนนายอุดมเนี่ยก็จะไม่ถูกจำเลยเนี่ยขับรถยนต์ชนนะครับยิ่งกว่านั้นเนี่ยตามคำเบิกความของนายถวันนายโจ้ยนายทองเหรียญพยานโจทก์ทั้งสองนะครับที่เบิกความว่าผู้ตายเนี่ยขับรถในลักษณะพุ่งออกไปนะครับอันเป็นลักษณะของการขับออกไปอย่างรวดเร็วนะครับเมื่อจำเลยเห็นเนี่ยจึงห้ามล้อตั้งแต่อยู่ห่าง 20.30 เมตรแล้วนะครับพฤติการเช่นนี้แม้จุดชนเนี่ยนะครับอยู่ห่างจากเส้นแบ่งช่องเดินรถเนี่ยประมาณ 1.40 เมตรนะครับดังที่โจทก์ที่2ฎีกาเนี่ยก็ไม่เป็นข้อบ่งชี้ว่าผู้ตายนะครับมิได้มีส่วนประมาทด้วยนะครับที่ศาลล่างทั้งสองเนี่ยเห็นว่าผู้ตายนะครับและจำเลยเนี่ยต่างขับรถด้วยความประมาทนะครับศาลฎีกานะครับเห็นพ้องด้วยเมื่อผู้ตายนะครับไฮไลท์อยู่ตรงนี้เลยนะครับก็เป็นผู้ขับรถโดยประมาทนะครับผู้ตายเนี่ยจึงไม่ใช่ผู้เสียหายโดยนิตินัยนะครับโจทก์ที่2เนี่ยนะครับซึ่งเป็นบิดาของผู้ตายนะครับย่อมไม่มีอำนาจจัดการแทนผู้ตายนะครับและไม่มีอำนาจฟ้องรวมทั้งไม่มีอำนาจฟ้องอุทธรณ์ฎีกาตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญานะครับมาตรา2อนุ4มาตรา5อนุ2และมาตรา3อนุ2นะครับเมื่อไม่มีอำนาจฟ้องฎีกานะครับก็ไม่อาจขอให้ไม่รอการลงโทษดังที่ฎีกาขึ้นมาด้วยนะครับที่ศาลล่างทั้งสองเนี่ยพิพากษายกฟ้องโจทก์ที่2มานั้นนะครับชอบแล้วฎีกาของโจทก์ที่2และจำเลยนะครับฟังไม่ขึ้นพิพากษายืนนะครับถ้าสมมุติเกิดว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่287ถึง 288/ 2554 นะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับท่านเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรหรือในบางครั้งนะครับเราเนี่ยพยายามเรียกร้องกับคู่กรณีไปแล้วแต่คู่กรณีนะครับเพิกเฉยเลยหรือว่าพยายามเนี่ยจะเยียวยาให้ท่านเนี่ยน้อยเกินสมควรนะครับถ้าท่านติดปัญหาในลักษณะแบบนี้นะครับหรือว่าคดีของท่านเนี่ยมีความล่าช้านะครับท่านเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามมากับทีมงานทนายอ้อได้นะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยยินดีให้คำแนะนำนะครับแล้วก็ให้คำปรึกษาเนี่ยฟรีนะครับแล้วก็สำหรับคนที่รู้ตัวนะครับว่าขับรถเนี่ยไปเฉี่ยวชนเขาเนี่ยแล้วเราเนี่ยเป็นฝ่ายผิดนะครับเราต้องรีบเข้าไปเยียวยาคนเจ็บเลยนะครับสำหรับคนที่มีรถนะครับทนายอ้อเนี่ยอยากขออนุญาตนำเรียนนะครับท่านเนี่ยต้องตรวจสอบเลยนะครับว่ารถท่านเนี่ยมีประกันภาคบังคับหรือมีพรบหรือไม่เราอย่าปล่อยให้ประกันภาคบังคับหรือพรบเราขาดนะครับถ้าเรามีรถเนี่ยนะครับท่านควรที่จะต้องทำประกันภาคสมัครใจนะครับติดรถเอาไว้เลยเวลาเราเลือกซื้อประกันภาคสมัครใจนะครับท่านบอกกับตัวแทนนะครับหรือบริษัทผู้รับประกันภัยนะครับว่าท่านเนี่ยมีความประสงค์เนี่ยจะซื้อความคุ้มครองนะครับชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกนะครับวงเงินขั้นต่ำเนี่ยต่อคนนะครับ1ล้านบาทต่อครั้งเนี่ยวงเงินสัก10ล้านบาทนะครับแล้วก็คุ้มครองเนี่ยในส่วนทรัพย์สินของบุคคลภายนอกเนี่ยวงเงินขั้นต่ำเนี่ยสัก5ล้านบาทเวลาเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับอย่างน้อยเลยเนี่ยก็จะมีบริษัทประกันเนี่ยเขาเข้ามารองรับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ได้นำเก็บสาระความรู้ดีๆนะครับนำคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆเนี่ยมานำเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังหากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับหรือบางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆนะครับมาให้กับทีมงานของเราวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเรานะครับวันนี้ขออนุญาตจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ